วันนี้จะมารีวิวเด้อที่ตัวเพิ่งได้มาใหม่นี่เป็นเหล็กนะของมัน แล้วก็นี่ชิ้นส่วนตรงตูดมันแล้วก็ ตรงตูดและตัวไข่น็อตแล้วก็สติกเกอร์เพิ่มอื่นๆอีกมากมาย จะมารีวิวตอนแกะเซตกัน วู้ ก็ไปแล้วนะนี่ตัวนี้คือลูกเล่นมึงทั้งตัวบอกเลย นี่อันนี้เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะต้องติดสติกเกอร์ กับตูดอันนี้ คือตูดมันมี3โหมดในอันเดียวอะ โหมดที่1เป็นตูดงี้ วิธีเปลี่ยนก็แสนง่ายได้ ดึงมาปุ๊บหมุน นี่โหมดที่2เห็นไหมว่ามันสูงขึ้นมา นี่โหมดที่3โหมดแบบ แล้วก็ต้องกดลงไปนะมันถึงจะปิดเลย นะดูนะกดลงไปนี่เป็นโหมดตัวเรียบเงี้ย นี่คือลูกเล่นที่1นะลูกเล่นที่2นี่คนชนมาแล้วแบบสะท้อนแรงกลับได้ดูดได้ เฮ้ย ลูกเล่นนี้เจ๋ง แล้วก็คือลูกเล่นที่ผมอยากได้มานานแล้วด้วย ตอนแรกเกือบให้น้องไปแล้ว แต่ให้น้องก็ยังดีอยู่ อยู่ในมือคนที่เราไว้ใจอะ ไว้ใจว่าจะพังนะสิ นี่แหละ คลิปนี้คงไม่ได้ชูให้ดูนะครับแค่นี้เด้อ